เดี๋ยวให้ดูความนุ่มความหอมความเละของข้าวต้มโจ๊กฮ่องกงของเรานะคะ นี่หอมมากๆเลยหอมหอมค่ะ ข้าวต้มโจ๊กฮ่องกงทำเครื่องใส่เครื่องแน่นๆเครื่องเยอะๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลย ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนเดี๋ยวเราจะทำข้าวกันก่อน แค่เลใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะคะ ทั้งหมดสามแก้ว ข้าวต้มโจ๊กฮ่องกงต้องใช้ข้าวหอมมะลินะคะ จะทำให้ข้าวต้มโจ๊กมีความหอมความนุ่มมากๆ ข้าวเหนียวครึ่งแก้ว ข้าวสามแก้วต่อข้าวเหนียวครึ่งแก้วนะคะ อัตราส่วนก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือป่นนี่สักประมาณปลายปลายช้อนนะคะ ไม่ ไม่ถึงช้อนชานะ สักประมาณปลายปลายช้อนพอค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำเปล่ามาใส่ให้ท่วมข้าว ใช้ช้อนคนนิดหนึ่งให้เขาเข้ากันค่ะ คนๆไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะแช่ข้ามคืนนะคะ สูตรนี้ค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง ไม่ถึงช้อนชาสักประมาณครึ่งช้อนชา เป็นน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองที่เรามีอยู่ในครัวปกติที่เราใช้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปต้มทำเป็นข้าวต้มโจ๊กฮ่องกง ที่ข้าวเขาจะออกเหนียวเหนียวหนืดหนืดเละๆนุ่มๆ แต่มีความหอมมากๆเมื่อเวลากิน เราจะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องฟรีซเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามานะเขาจะแข็งโป๊กเลยค่ะสวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต้มข้าวต้มโจ๊กที่เราแช่ไว้เมื่อคืนเนาะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่จะต้มข้าวต้มเดี๋ยวเรามาทำไข่ลวก ไข่ออนเซ็นกันก่อนเอาไว้กินกับข้าวต้ม ตั้งน้ำให้เดือด น้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตร พอน้ำเดือดให้ยกลงมาตั้งข้างนอก ใส่น้ำอุ่นในอุณหภูมิห้องทั้งหมด สองร้อย มิลลิลิตร เราจะได้น้ำที่พอดีนะคะนำไข่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยลงไปแช่ในน้ำร้อนที่เราทำไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วหาพวกฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ แช่ไว้ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูข้าวที่เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน นี่แข็งโป๊กเลย เดี๋ยวนำไปละลายน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มกันค่ะ นี่ละลายน้ำแล้วก็เอาไปแฝงน้ำนะคะ แฝงซ้ายแฝงขวา เขาก็จะออกเองเป็นก้อนๆแบบนี้เลย ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปนะคะ วันนี้ออกมาทำนอกบ้านใช้เตาถ่านเนาะ <laughs> เย็นสบายดีค่ะ ข้างในบ้านร้อนๆช่วงนี้ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มเละเนี่ย เราถ้ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำได้ มาดูไข่ที่เราแช่ไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตักออกค่ะ มาใส่ในกระมัง กระมังก็หาพวกน้ำเย็นน่ะมาใส่ไว้เพื่อเป็นการน็อกความสุกค่ะ จะได้ไข่ออนเซ็นที่พอดี มาดูข้าวของเรากันดีกว่าค่ะ เละแล้วนะคะนี่ ถ้าแห้งไปเนี่ยใส่น้ำเพิ่มให้ได้ความเหนียวขนาดในคลิปนะคะ ใส่ผงปรุงรสรสดีลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ นี่แล้วก็คนให้เข้ากัน ข้าวจะมีกลิ่นที่หอมมากๆ แล้วก็มีความนุ่มมากๆเลยนะคะ เพราะเราใช้เป็นข้าวหอมมะลิเนาะ อย่างที่บอกไป ข้าวอื่นก็ทำได้แต่จะไม่หอมไม่นุ่มเหมือนข้าวหอมมะลินะ อันเนี้ยใช้ได้แล้ว ลักษณะก็คล้ายๆข้าวต้มกุ้ยของบ้านเราแหละค่ะแค่เดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงเครื่องนะคะ ใส่เครื่องให้มันแน่นๆ คล้ายๆโจ๊กฮ่องกงนะคะ ข้าวเละๆแบบนี้เลย นี่ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยกออกได้เลย มาเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องใส่โจ๊กของเรากันค่ะ อันนี้จะเป็นตับซื้อแบบที่เขาหั่นสไลด์มาเรียบร้อยแล้ว ซื้อมาในห้างแดงนะคะ จะได้ไม่ต้องเอามาหั่น <laughs> ประหยัดเวลาเนาะใส่แป้งมันลงไป ใช้มือคลุกเคล้าแบบนี้เพื่อเป็นการลดคาวของตับและลดความขมของตับนะคะ ขยำเบาๆค่ะ แบบนี้สักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ เพราะมันน้อยเนาะ ถ้าเราใช้เยอะนะคะ ก็ขยำไปเลยสักประมาณ สิบ นาที แต่ต้องเบามือนะคะ เดี๋ยวตับเขาจะเละจ้า ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกกันเลยก่อนจะลวกตับให้เราลวกหมูก่อน อันนี้เป็นหมูหมักหรือว่าหมูหมักบะช่อ ซื้อมาจากในห้างแดงพร้อมกับตับเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกใส่เป็นเครื่องข้าวต้มกันจ้า ถ้าใครไม่ได้ซื้อมาต้องการจะหมักเองก็แค่เลเคยทำคลิปวิธีหมักหมูนุ่มให้แล้ว เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาทิ้งตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป ใครอยากได้ลิงก์ก็ไปจดสูตรไปดูคลิปกันนะคะ ลวกหมูให้พอสุกก่อน เราจะไม่ใส่ตับลงไปลวกกับหมูนะ เพราะตับเนี่ยเมื่อโดนน้ำร้อนจะสุกไวมากๆ สุกไวกว่าหมู ตับถ้าสุกไวเนี่ยมันจะทำให้แข็ง หลังจากที่หมูของเราสุกแล้วนะคะ ก่อนจะตักขึ้น ใส่ตับค่ะ ที่เรา คลุกเคล้ากับแป้งมัน แล้วก็นำไปล้างก่อนเอามาใส่นะคะ ใส่ตับก็คนไปแบบนี้ค่ะ สักประมาณ สามสิบ วินาทีก็ตักขึ้นได้ อย่าปล่อยไว้ในน้ำร้อนนาน ตับถ้าโดนความร้อนนานเดี๋ยวมันจะแข็งค่ะ อันนี้ตักขึ้นได้แล้วนะคะ ใครจะใส่เครื่องอะไรเพิ่มเติมก็ได้ ข้าวต้มโจ๊กฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีไข่เยี่ยวม้าด้วยเนาะ <laughs> แล้วก็หอยเชลล์ใช่ไหมเท่าที่เห็น แต่วันนี้เราไม่มีเราก็ใช้วัตถุดิบบ้านๆของเรานั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะ ข้าวจะบอกว่าอยากให้ทุกท่านที่รับชมได้กลิ่นจังเลย กลิ่นเขาหอมหอมนะคะเนี่ย ข้าวก็มีความนุ่มมากๆ อันนี้ทำกินหลายรอบแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันค่ะ อันนี้คือไข่ออนเซ็นที่เราทำไว้เมื่อข้างต้น จะได้ไข่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไข่ออนเซ็น เราบอกวิธีทำไปแล้วเมื่อข้างต้นเนาะ ขิงหั่นเองชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะชอบ เวลากัดโดนขิงแล้วมันมีกลิ่นขึ้นจมูกนะชอบชอบ <laughs> แล้วก็จะเป็นหมูเป็นตับใส่ไปได้เลย เราไม่มีไข่เยี่ยวม้าก็ไม่ต้องใส่ แล้วอันที่จริงเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบทานไข่เยี่ยวม้าอยู่แล้วเนาะ ปรุงเครื่องแบบบ้านๆของเราตามที่เรามีนั่นแหละค่ะ เน้นความนุ่มความหอมของข้าวมะลิที่เราต้มจนเละนะคะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีพริกไทย เสร็จเรียบร้อย พร้อมทาน พร้อมเสิร์ฟ น่ากินไหมคะ ข้าวนุ่มๆ หอมๆ เละๆ นุ่มๆ วิธีทำเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิป รับรองว่าทำตามได้แน่นอน ได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ